สวัสดีครับคลิปนี้พ่ออีกแล้วครับกับบ่าวเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับเนาะ อ่าคือมือนี้ครับอ่าข้างหลังนะครับเนาะท่านจะเห็นว่ารถว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองครับ หลายเนาะครับเนาะแต่ว่าผมลงคลิป รถนี่หลายมือแล้วบาทที่นี่มือนี้นะครับ อ่าลูกค้าที่เพิ่นนั่นมาซื้อรถจากรถของผมนะครับ อ่าผมขอขอบคุณทางลูกค้าทางมุกดาหารนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เพิ่นเดินทางมาเพิ่นว่าเห็นเจ้ารีวิวรถมือสองท่านเพิ่นเลยเขาว่าเมืองพอดีท่านพอดีอ่าเพิ่นเลยมาจำจองห้องไปท่านหนึงนะครับบัดที่นี่รถเขามากไหนอีกผมก็สิลงคลิปให้พี่น้องในเมืองอีกนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ อ่าเพิ่นได้ฝากถามเนี่ยว่าจะรีวิวแต่รถหลายอุปกรณ์อื่นมีบ่พวก อ่าไถผานไถพวกผานดินนาบ่หรือว่าจะเป็นผานพ่วนผานบุกเบิกหรือโรตารี่บ่บ่มีบ่ครับนะเพิ่นว่าถามนะครับมันมีแบบใดเนี่ย ผมจะขออนุญาตนะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องชมเมืองอ่าผาน หรือว่าสิเป็นโรตารี่นะครับแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับเนาะเอาพี่น้องมานี่ข้าวบ่ที่นี่ ผมพาพี่น้องมานะครับเนาะ อ่านี่คือ ผานนะครับของ ตาช่างเพิ่นนะครับเนาะอ่าผานตาช่างตัวนี้นะครับ คือมันเป็นจังซี่ครับรถแต่ละรุ่นนะครับเนาะมันสิบอกเลยครับว่าใช้กับรุ่นไหนนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Part นะครับ แอล สี่ เจ็ด แอล ห้าศูนย์ นะครับ คือลูกค้าที่มีรถอยู่แล้ว แต่บังเอิญว่า เขาอยากเปลี่ยนชุดนะครับ บางทีไปเปลี่ยนผานใบคัดท้ายมันหนึ่งสี่แล้ว บ่แล้วนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนใบบ่ได้เสมอกันจะได้เป็นชุด ทางศูนย์คูโบต้าบ้านดุงเฮากา มีขายให้นะครับเด้อนะครับคนขายบริการให้พี่น้องเฮาเพราะว่าจะเป็นรุ่นสี่สิบแรงนะครับนะ อ่าสี่สิบแรงห้าสิบแรงนะครับ อ่าตัวนี้เป็นห้าสิบแรงนะครับเด้อ นะครับแล้วก็สิมีอ่าสี่สิบนะครับเนาะ สี่สิบเป็นตัวนี้ครับเป็นฐานหาพันพ่วนครับเด้อ นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเนาะ นี่เลยครับเด้อพี่น้อง นะครับผมขออนุญาตนิดนึงครับมันมันสามสั้นเนาะครับเนาะเออมันสามสั้น เป็นผานตาช่างนะครับเด้อ นี่นะครับความทนทานแข็งแรงความคมนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วง นะครับบานนี้ออกจากนี้มามาโรตารี่ครับโรตารี่ ว่าจะเป็นของสี่สิบแรงนะครับเนาะอ่า ตัวนี้เป็นของสี่แรงครับเด้อครับผม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผม หลายครับนะครับพี่น้องเฮาอันนี้ผมเสียเมืองเขาข่าพี่น้องเฮาเนาะ หลายครับ ว่าจะเป็นผานว่าจะเป็นผานบุกเบิกผานพ่วนโรตารี่นะครับ บานนี้นะครับหลายเลยครับ นะครับอ่าเมืองเมืองชมครับชมชม อ่าพี่น้องชมนะครับเนาะ คุณครับ ว่าสิเป็นพานเนาะครับเนาะเป็นโรตารี่อุปกรณ์ใหม่นะครับทางร้านเฮาขายบริการให้ลูกค้าโรตารี่เก่าแล้วใช้การให้งานบ่ได้นะครับเนาะ เออมาเมืองเอานะครับเด้อคูโบต้าบ้านดุงครับผม อ่าจังไดก็ได้นะครับเนาะขอฝากน้ำเลยครับเด้อเอาบาทนี้ อ่าขอส่งท้ายพี่น้องจังหน่อยครับผม สำหรับมื้อนี้ขอแนะนำรถไปหลายคลิปแล้วก็แนะนำอุปกรณ์นะครับก็พ่วงหรือว่าลูกพี่น้องอยากสอบถามราคา อยากสอบถามอุปกรณ์ตัวอื่นมีบ่เดี๋ยวให้โทรหาผมบ่าวเกียมนะครับเนาะศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่สี่หกหกสี่ครับหรือโทรมาเบอร์ทางล่างกันนะครับเนาะตามที่เพิ่นลงไว้หลายคลิปหลายเซลล์หลายท่านนะครับเพิ่นลงไว้ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook นะครับหรือว่าโทรมาหาบ่าวเกียมสายตรงก็ได้นะครับเนาะเมื่อนี้ก็ขอจบเพื่อเพียงเท่านี้นะครับเนาะอุปกรณ์นะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ